สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำชุดผลักชิ้นงานนะครับตัวนี้ ชุดผลักชิ้นงานก็คือ ถูกออกแบบมาทดแทนตัว pneumatic นะครับ ที่ใช้ลมนะครับ เป็นตัวผลักชิ้นงานจะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะฮะ แต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นข้อดีก็คือแทนที่เราจะใช้ pneumatic ที่ต้องมี solenoid valve มีปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ เราก็เปลี่ยนมาเป็น electrical ล้วนก็คือใช้เป็น step motor สามารถควบคุมระยะการผลักได้นะครับ ช้าเร็ว นะครับตัวนี้อันนี้เป็นบอร์ดควบคุมนะครับ ใน การควบคุมเนี่ยเราสามารถกดสวิตช์ test ได้ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ในในชุดเนี่ย นี่นะครับ นี่คือตัวผลักชิ้นงานนะครับ ตัวผลักชิ้นงาน ในชุดเนี่ยประกอบ ไปด้วยตัวผลักชิ้นงานเท่านี้เลยนะฮะ เวลาใช้งานก็ต้องหาแหล่งจ่ายไฟมาเสียบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชนิดที่หาได้ทั่วไป หรือว่าจะซื้อ มาก็ได้นะครับข้างในเนี่ยจะเป็นขั้วบวก รอบนอกจะเป็นขั้วลบนะครับ ประมาณนี้ ครับ เนี่ย โอเค พอเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็เอาอะแดปเตอร์เสียบเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราทดลองให้เราก็หาอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ สิบสอง โวลต์ อันนี้เราใช้อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ครับ เสียบปุ๊บ เราจะได้ยินเสียงตรงนี้นะครับ ก็คือเรา โปรแกรมเนี่ยเราสั่งให้ ตัวผลักชิ้นงานเข้าไปที่ตำแหน่ง home นะฮะมันจะไปชนตัว stopper นะครับ ก็เลยมีเสียง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ เวลาจะใช้งานกด test เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมอะไรเลยนะฮะ เวลาซื้อไปเนี่ยก็คือเราสามารถกด test ทดสอบการใช้งานได้เลย ซึ่งระยะการผลักตรงนี้ เราสามารถผลักได้สุดๆเลย ประมาณ สิบสามเซนติเมตรนะครับผลักเราสามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ ใช้ในการควบคุมบนบนบอร์ดนี้นะครับ ก็เป็นแบบ Open Source สามารถ เข้าไปโหลดดู แล้วก็ศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เข้ากับชิ้นงานของตัวเองได้นะครับ อยู่บนเว็บไซต์นะครับ source code ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Arduino Nano ก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปที่ตรงนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดโค้ดใหม่ๆ ตามที่ต้องการได้นะครับ เรามาแนะนำกันก่อนก็คือ เวลาใช้งานเนี่ย เราสามารถใช้เป็นแบบ manual ได้ กด อันนี้คือ test ว่าตัวผลักชิ้นงานทำงานปกตินะครับ เราสามารถใส่ วัสลีนหรือสารหล่อลื่นเข้าไปที่ตัวสไลด์นี่นะครับ เพื่อลดเสียงได้นะครับ นี่ครับ ดูการทำงานนะครับ ซึ่งตัวผลักชิ้นงานเนี่ยจะถูกออกแบบให้ใช้งานร่วมกับตัวสายพานลำเลียงนะครับ ซึ่ง มันจะ มีความสะดวกเพื่อสามารถปรับขึ้นลงการขึ้นลงของชิ้นงานได้เราปรับที่ตรงนี้นะครับ คลาย คลายสกรูสองตัวนี้เราปรับลงหรือปรับขึ้น ตอนนี้คือปรับในลักษณะคือ ปรับสูงสุดแล้วนะครับ เราจะมีสามารถมีชิ้นงานสูงชิ้นงานต่ำได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถผลักได้ นี่ครับ นี่คือสำหรับชิ้นงานสูงแต่ถ้าสายพานตัวนี้อยู่ที่ประมาณสิบเซนครับจากพื้นถึงพื้นผิวของสายพานอยู่ที่สิบเซนถ้าชิ้นงานมันเตี้ยเราสามารถปรับได้ที่สกรูสองตัวนี้นะครับแล้วเลื่อนลงนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็สายพานเนี่ยเราสามารถต่อเป็นระบบอัตโน ออโตเมชันขนาดเล็กได้นะครับก็คือเราสามารถ จับชิ้นงานได้สมมติว่าชิ้นงานเคลื่อนที่มา เจอตัวตรวจจับแล้วเคลื่อนที่ไปอีกเป็นระยะทาง สัก สิบเซนติเมตรจึงจะทำให้ตัวผลักทำงานนะครับ ประมาณนี้ฮะ งั้นโอเคเดี๋ยว แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ